สวัสดีครับ เมนูต้มยำหัวปลากระพงน้ำข้นนะครับ
ที่สามไง เออ เออ ก็คือนี่เดี๋ยวเขาจะพาเธอไปเล่นอีกวัน
ครับ เริ่มทำกันเลยครับ หัวปลากระพงมีไส้กับกระเพาะด้วยนะครับ เห็ดครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสด มะนาวต้นหอมผักชีหอมแดงนะครับ น้ำพริกเผามะขามเปียก ผงชูรสน้ำปลานมสด เริ่มหั่นข่าก่อนเลยครับ ทุบตะไคร้ให้แตกแล้วหั่นเป็นท่อนๆครับ ฉีกใบมะกรูดโดยเอาเส้นตรงกลางออกนะครับ ซอยหอมแดง ใส่จานรวมกันไว้ครับ ตั้งน้ำใส่เครื่องที่หั่นไว้ลงไป ตามด้วยมะขามเปียก สับหัวปลาให้เป็นชิ้นๆครับ มีไส้กับกระเพาะปลาด้วยนะครับ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือ ผงชูรส น้ำพริกเผา พริกสดตำ บีบมะนาวดับคาวปลาครับ หนึ่งลูกครับ ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ใส่หัวปลากระเพาะไส้ลงไปเลยครับ น้ำเดือดแล้วใส่เห็ดได้เลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลา มะนาวผมใส่สามลูกเลยครับ ตักฟองออกครับ ชิมดูปรุงรสตามชอบแล้วครับ ถ้าโอเคแล้วใส่นมสดแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ ตักใส่หม้อไฟเลยครับ ผมใช้หม้อไฟฟ้าแทนนะครับผม โรยด้วยต้นหอมผักชีฝักชีฝรั่งครับ
เออ
ลงมือรับประทานเลยครับ มีกระเพาะปลาและไส้ปลาด้วยครับ
ของเราเนี่ยก็คือตายหมดเลย
จะมีความมันของหัวปลาอร่อยดีครับผม
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ย พวกเธอรู้จักเมดูซ่าไหมจ๊ะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ไวมาก